ดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวหลังจากที่พีทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว POCO X7 5G มือถือสเปคให้มาจัดเต็มมาก พร้อมด้วยราคาโคตรคุ้มของตัวนี้ ซึ่งพีทำการสั่งซื้อมากับราคา 5,999 บาท หรือว่าในราคาไม่เกิน 6,000 ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมา ซึ่งพีขอโชว์หน้ากดในการสั่งซื้อเลย กับราคาที่ไม่เกิน 6,000 จริง เพราะว่าหลายคนน่ะว่าพีเยอะมากว่ากดราคานี้ได้จริงไหม ซึ่งบางครั้งผมราคามันอาจจะขึ้นนะครับ บางครั้งราคามันอาจจะเป็นว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ ส่วนตัวกับงบไม่ถึง 7,000 ตัวนี้ยังมุมมองพีนะถือว่าคุ้มครับ แต่ตอนนี้ราคาคือ 5,999 บาท บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมาก ที่พีแนบลิงก์นะเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยการซื้อบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของไปนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ครับผมด้านล่างในการซื้อเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ครับมีตาคุดครับผมเรียบร้อย ซึ่งพีทำการกดมากับราคา 5,999 บาทบอกเลยว่าสเปคตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง ซึ่งหลังจากพี่ใช้งานมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูเลยว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง เรื่อง body ผม body ในการดีไซน์มีความสวยงามมาก POCO X7 5G ตัวนี้ทำดีไซน์ได้อย่างลงตัวจริงครับ ซึ่งดีกรีเปรียบเสมือนราคาหลัก 10,000 20,000 เลย body มีความสวยงามจริงครับผมตัวนี้ CPU ให้มาถือว่าเร็วแรงจริงกับตัว MediaTek Dimensity 730 Ultra ซึ่งพีมการใช้งานมาคือรุ่นแรม8 GB นะผมกับความจุ 256 รุ่น base model ส่วนตัวรู้สึกว่าเพียงพอมาก เล่นเกมถือว่า frame rate ดีมาก ROV ผมตัวนี้นะ คือผมพีชอบมากคือเลนส์หลักผมตัวนี้ใช้เลนส์ของ Sony IMX ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าคุณภาพตัวนี้เป็น 50 ล้าน มีตัว OIS ด้วย บอกเลยว่าสุดจริง พร้อมด้วย body ในการป้องกันกันฝุ่นกันน้ำที่ IP68 พร้อมแบตให้มา 5,110 มิลลิแอมผมสำหรับพีนะ แบตทั่วอึด ซึ่งพี standby ตัวนี้มาเกือบ 3 วันดูครับผม แบตยังอึดจริง ซึ่งตอนนี้แบตยังไม่หมดคิดดูว่าแบตอึดจริง พีทำการทดลองมาผมตัวนี้ คือแบตอึดแล้วก็จัดการพลังงานตัวนี้บอกเลยว่าจัดการดีมากครับ หน้าจอให้มาคือสุดมาก เป็นหน้าจอ AMOLED ครับ สีสันโคตรดี แล้วก็หน้าจอความคมชัด 1.5K ครับ มีความคมชัดจริงครับผมตัวนี้หน้าจอแบบโค้งมนสามารถสแกนนิ้วมือผมตัวนี้ บริเวณหน้าจอได้ ซึ่งให้มาถือว่าสุดจริงสำหรับการใช้งานหน้าจอ หน้าจอสู้แสงดีมากกับหน้าจอที่ตัวนี้สู้แสงคือผมบอกเลยว่า 3,000 นิน คือโหดมากแล้วก็สูงสุดอัตรา refresh คือนี่ครับ 120 เฮิรตซ์ในการปัดไปมาบอกเลยว่าเพียงพอมากกับหน้าจอขนาด 6.67 นิ้วครับ ขอบจอมีความบางจริงนะผมตัวนี้นะ พร้อมด้วยลำโพงคู่นะครับผมตัวนี้ให้มาแบบตัว Dolby Atmos ด้วยสามารถปรับ Equalizer ได้ถึง 9 รูปแบบผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ นี่ คุ้มมากกับงบ 5,999 บาทอะมุมมองพีนะถือว่าคุ้มจริงครับผมตัวนี้ ถ้าลดราคารีบไปกดในการสั่งซื้อส่วนตัวนะ กับราคา rate ประมาณ 6,000 กว่าบาทก็ยังคุ้มนะ rate ไม่เกิน 7,000 ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากครับ นี่ครับ แต่พี่ได้มา 5,999 บาท ถือว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงครับ นี่ แล้วก็ support กับแอปธนาคารศูนย์ไทยทุกแอปนะครับผมตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยตัวนี้การตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้างสเปคเป็นอย่างไรผมตัวนี้คือพี่ผมใช้ตัวนี่ครับ Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน1 อนาคตอัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2 ได้ แล้วก็ Android เวอร์ชันที่เป็นแบบว่าตอนนี้ 14ผมอนาคต 15 สามารถอัปเดตได้ผม ซึ่งพี่ชอบมากกับเวอร์ชันนี้คือ AI น่ะในการลบวัตถุตัวนี้คือลบวัตถุดีมาก แล้วก็ตัววิดีโอกันสั่นถ่าย 4K ด้านหลังได้ ถือว่ากันสั่นทำดีมาก เพราะว่ากันสั่นใช้โดย OIS นะครับ ถือว่าให้มาจัดเต็มมาก สีหน้าจอบอกเลยว่าเพียงพอจริงครับ นี่ครับ แรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกกับ CPU ที่มีความเร็ว Octa Core ความเร็ว 2.5 GHz ใช้งานบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงครับ ซึ่งมันจะมีความใกล้เคียงกับเจ้าตัว iQOO Z9 ซึ่งตอนนี้ iQOO Z9 ด้วยราคา 7,800 ถือว่าคุ้มจริงนะ พี่จะขอแนบลิงก์เจ้า iQOO Z9 ที่พี่ใช้งานอยู่คู่กันบอกเลยว่า iQOO Z9 นะ ROM ของ vivo ก็เป็น ROM ที่มีคุณภาพครับ เพิ่มอีกงบประมาณหลักประมาณพันกว่าบาท 2,000 iQOO Z9 อีกตัวที่คุ้มพี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปเป็นเครื่องศูนย์ไทยที่พี่ซื้อมา คือคุ้มจริงครับ ตัวนั้นนะเดี๋ยวผมกล้องหลังก็จะมีตัวเลนส์ ultra wide 8 ล้าน แล้วก็เลนส์หลัก 50 ล้าน มี OIS นะครับผมกล้องหน้าให้มาจัดเต็มมาก กล้องหน้าให้มาคือ 20 ล้าน สีสันในการถ่ายก็ถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้สามารถโคลนแอปได้ สามารถแบ่งหน้าจอได้ แล้วก็สามารถสแกนใบหน้าผมบริเวณกล้องหน้าได้ ซึ่งผมให้มาจัดเต็มจริงผมแอปโคลนมีให้เราเรียบร้อยนี่ครับก็ถือว่าสปีนะเป็นมือถือที่น่าใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงครับ ไม่อวยผมตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานดีจริง Support Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 มีตัว NFC ด้วยผม แล้วก็ Support เป็นคลื่น 5G 2 ซิมผมตัวนี้เนาะ แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.4 แล้วก็ Support เป็น Wi-Fi 6 ด้วยผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีหัวชาร์จ แล้วก็มีเคส ซึ่งเคสอ่ะคือเป็นเคสที่ให้มาเกรดงานดีมากผมตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริง หัวชาร์จก็ให้มาในการ fast charge ถึง 45 วัตต์ อุปกรณ์ครบนะนี่เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ที่พี่ซื้อมานะครับผมตัวนี้นะ นี่มาดูว่าตัวในการถ่ายรูปจะเป็นไงบ้างหลังจากพี่ไปถ่ายรูปมาตัวนี้บอกเลยว่า เป็นมือถือที่ถ่ายรูปคุณภาพดีมากครับผมสีสันก็ถือว่าใช้งานเพียงพอกล้องหน้าทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอถือว่าโอเค มุมมองพี่นะงบไม่เกิน 6,000 กล้องหน้าคือ the best มาก ตรงๆในกล้องหน้าดีมากครับ แบบไม่อยากพูดมากเลยว่ากล้องหน้ามันดีไหมตรงๆแล้วกล้องหน้า skin tone ดีมากทำ portrait ดีมาก แล้วก็กล้องหลังนะพีรู้สึกว่าเป็นกล้องหลังที่ใช้เลนส์ของ Sony IMX 882 ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานโคตรดีครับผม work จริงนะครับพี่ทำการไปสัมผัสมาจริงๆผมก่อนที่พี่จะมาพูดรีวิวให้ดูนะคือไปสัมผัสมาจริงๆว่า AI มันใช้งานได้จริง เช่นพีอยากลบวัตถุผมตัวนี้ก็สามารถลบวัตถุได้ง่ายจริงครับนะครับผมซึ่งสีสันดีมากอ่ะพี่ชอบสีสันจริงผมตัวนี้ในการใช้งานมาดูว่าในการลบวัตถุจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมถ้าพี่จะขอลบวัตถุให้ดูว่าเฮ้ย ในการลบวัตถุจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับหาสักรูปก่อนตัวนี้ผมสามารถใช้งานโดยที่เป็นตัว AI ในการปรับสีผิวท้องฟ้าผมได้ด้วยนะครับ เช่นแบบนี้ก่อนที่จะไปลบนะครับนี่ครับ AI ดูว่าผมซึ่งอันนี้พีว้าวมากพีชอบมากครับผมตัวนี้ดูว่าผมนี่ปึ๊บ ดู AI ครับผม AI มันสามารถปรับสีผิวท้องฟ้าโดยต้นไม้ของเราไม่หายครับ คือให้มาดีจริงนี้ขอชื่นชมแล้วว่า AI คือให้ 10 เต็ม 10 ในการปรับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรผมในการลบวัตถุนะ ซึ่งพีจะทำการถ่ายรูปสดๆร้อนๆให้ดูเลยผมว่าลบวัตถุจะเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้นะครับ นี่ พี่จะขอกดเลยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับขอเอาวางไว้คู่กันนะผม นี่มาดูว่าการลบวัตถุจะเป็นอย่างไรนะครับผมคืออันนี้อ่ะคือยากอยู่นะ มาดูว่ามือถืออ่ะเรทราคาไม่เกิน 6,000 จะสามารถลบวัตถุได้ขนาดไหนนะครับดูว่าผม นี่ครับเร็วๆเลยดูครับความเนี้ยบคือสุดยอดมากแล้วใช้โหมด Pro ในการใช้ AI ในการลบวัตถุได้ ซึ่งให้มาจัดเต็มมากพี่ชอบมากกับตัวนี้ หลังจากพี่ใช้งานให้ 10 เต็ม 10 กับตัว AI Camera มาดูว่าลำโพง 2 ตัวเสียงจะเป็นไงบ้าง เสียงเบสเสียงกลาง ซึ่งตัวนี้เป็นฟังก์ชันของตัว Dolby Atmos ผมตัวนี้เห็นไหมว่ามันขึ้นเป็น Dolby Atmos ให้เราเลย มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับ ดูว่าผมดูเสียง
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
คุ้มมาก 6,000 เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ซึ่งพีขอยืนยันจากใจของพีเลยว่าลำโพงเสียงดีจริงครับ และคุณภาพของ feeling หน้าจอ touch ได้อย่างลงตัวดีมาก แล้วก็ support ในการเปิดผมตัวนี้ มาดูว่า support เปิดได้อะไรผมนี้ครับ เปิดสูงสุดก็คือฟังก์ชัน 4K 60 เฟรม HDR ซึ่งถือว่าให้มาจัดเต็มมากครับผม คุณภาพสีสันบอกเลยว่าสุดจริงกับงบเรท 5,990 บาทครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงนะครับนี่คือหลายคนนะอีกครั้งผมขอโชว์หน้าให้ดูเลยว่ามันกดราคานี้จริงซึ่งสามารถสั่งซื้อผมตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้บางครั้งราคาอาจจะขึ้นเพราะว่ามันอยู่ที่วันเวลาในการสั่งซื้อนะครับงดดราม่านะครับว่าบางทีราคาอาจจะขึ้นนะครับแต่บอกเลยว่าสีสันของหน้าจอโคตรสวยและทำการบ้านมาดีมากสามารถใช้งานในการแบ่งหน้าจอหรือว่าใช้งานในการใช้งาน Multi Window นี่ครับก็สามารถใช้งานได้เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ควบคุมเล่นเกม ROV 60 เฟรมปรับสูงสุดตัวนี้สบายหายห่วง Free Fire สูงสุดสบายหายห่วงเกม Genshin Impact ปรับสูงสุดได้นะว่าให้ปรับกลางๆเพียงพอ PUBG gyro ดีมากพี่ปรับเป็นสูงสุด PUBG บอกเลยว่าลื่นมากและจัดการความร้อนดีมากมี IR หรือว่า Remote Control ลำโพงเสียงดีกล้องถ่ายรูปบอกเลยว่าค่อนข้าง skin tone ดีมากเป็นเหมือนที่พีอยากจะพูดเลยว่างบราคา 5,999 บาทตัวนี้ยืนยันจากใจเลยว่าคุ้มจริงรีบไปกดในการสั่งซื้อก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นนะครับบอกเลยว่าสับพีนะถือว่าสุดจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ